เกิดมาทำไม โดย เกษา นักบุญยาจก เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงปัจจตัง ที่รู้ได้เฉพาะตน ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิง เกิดมาทำไม หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับคำถามนี้ และหลายคนอาจจะตั้งคำถามนี้บ่อยๆในใจ บางคนรู้ว่า เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม บางคนรู้ว่า เกิดมาเพื่ออยู่กับคนที่ตนรัก และตามหาคนที่ตนเองรัก สุดท้าย เรานั้นได้เกิดมาเพราะแรงกรรม กรรม คือการกระทำ การที่เรานั้นได้กระทำมา มีทั้งดีและไม่ดี แต่ท้ายที่สุด แรงของการกระทำที่ไม่ดี มันเป็นตัวฉุดให้เราได้มาเกิดณที่แห่งนี้นี่เอง และเราจะเกิดมาในสถานะไหน แบบใด ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำที่ผ่านๆมาทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น เรานั้นได้กระทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับใครคนใดคนหนึ่งมาก่อน ด้วยแรงอาฆาตแค้นของเขาคนนั้น ได้ดึงเราไว้ด้วยเชือกแห่งความอาฆาตแค้น เมื่อเรานั้นได้ตายไป เราจึงถูกเชือกเส้นนี้ดึงไว้ ให้กลับมาเพื่อปลดเชือกเส้นนี้ออกจากกัน หรือที่เรียกกันว่ามาชดใช้และมาให้อภัยกันและกัน เพื่อให้หลุดออกจากเชือกหรือบ่วงกรรมที่ผูกกันไว้ ฉะนั้น การที่ได้เกิดมาแล้ว เราจึงต้องระลึกไว้เสมอเสมอว่า ต้องสร้างกุศลที่ดีไว้ เพื่อเก็บไว้เป็นเครื่องมือช่วยเหลือเราในยามที่เรานั้นตกที่นั่งอันตราย เพราะกุศลผลบุญคือเกราะที่ช่วยให้เราพ้นจากสิ่งที่เรียกว่าแรงกระแทกของกรรม มาปะทะเราให้เกราะบุญลดแรงกระแทกของกรรมให้เบาบางลง บทความนี้จะออกแนวคล้ายๆกับบทความก่อนหน้านี้ที่อธิบายถึงการขออโหสิกรรม หรือการทำบุญเพื่อลดแรงกระแทกของกรรม บทความนี้มุ่งเน้นไปที่เรานั้นเกิดมาจากสาเหตุอะไร และจะต้องทำอะไรต่อไปจากนี้ การทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเมื่อได้เกิดมา คำว่าหน้าที่นั้น หลายๆคนอาจนำมาใช้กับคำว่า หน้าที่การงาน แต่จริงๆแล้ว คำว่าหน้าที่ คำนี้สามารถใช้กับเราได้ทุกสถานะ และการที่เราได้เกิดมาในหนึ่งชีวิตนี้ บางคนไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเกิดมาทำไม มีหน้าที่อะไร และหลายๆคนอาจมองผ่านหน้าที่นี้ไป ไปทำอย่างอื่นแทนโดยไม่ระลึกรู้เลยว่า จริงๆ เราเกิดมาต้องทำอะไร เกิดมาเพื่อทำหน้าที่ของคน เป็นลูกที่ดี เป็นพ่อแม่ที่ดี เป็นสามีภรรยาที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่ดี เรามาลองสังเกตว่า เราทำหน้าที่ทั้งหมดได้ดีครบพร้อมหรือยัง การได้เกิดมาเพราะเชือกและแรงของกรรมนั้น ส่วนหนึ่ง เรานั้นจะต้องชดใช้ควบคู่ไปกับสร้างความดี และทำหน้าที่ความเป็นคนที่ดีพร้อมกัน บางคนใช้กายสังขารนี้ไปทำอย่างอื่นแบบน่าเสียดาย เพราะเราไม่ใช่จะได้โอกาสที่มีกายสังขารครบแบบนี้บ่อยๆ เมื่อรู้เหตุผลหลายๆอย่างแล้ว เริ่มต้นทำหน้าที่ และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ถูกต้องนะคะ บทความหน้าจะมาเขียนเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับหน้าที่ของคนให้อ่านค่ะ อนุโมทนา เกษา นักบุญยาจก